ยกลัง 20 ห่อคุ้มๆแบบนี้เลยครับผม ตัวนี้เป็นขนาดไซส์ M นะครับ เป็นขนาดไซส์ M นะครับ เป็นลายมาใหม่ลายยีราฟสวยๆเลยครับผมเป็นกระดาษทิชชู่รักโลกเลยเนาะเป็นของBotare Deluxe Comfort นะครับผมอ่ะเนี่ยครับกระดาษทิชชู่ใช้งานง่ายๆ ฉีกด้านบนแล้วก็ดึงออกมา ตัวนี้มันจะเป็นเกรดเช็ดหน้าเช็ดตาได้นะครับ เอาไว้ห้องน้ำห้องนอนห้องครัวห้องอาหารนะครับ ตัวนี้นะ ราคาไม่แพงราคาไม่แรงจ้ะแล้วก็เป็นแบบเนื้อหนาๆนะครับ ตัวนี้ได้ไปคุ้มนะครับ เพราะว่า 1ห่อใหญ่ๆแบบเนี้ยมี 400 แผ่น 1 แผ่นมี 4 ชั้นนะครับ แล้วก็ยกลังทั้งหมดเนี่ยมี 8,000 แผ่นนะครับผม ราคาไม่แรงราคาโคตรคุ้มเลยครับผม ผมจัดมาแล้วนะครับ 1 ลังนะครับ 1 ลังได้ไปแบบใหญ่ๆ จุกๆ แบบนี้เลย ห้องน้ำห้องนอนห้องครัวห้องอาหารห้องรับแขก ร้านค้าร้านอาหารร้านคาเฟ่นะ เอาไปให้ลูกค้าใช้ได้ไม่อายนะครับผมเพราะว่าลายเขาตกแต่งมาให้แล้วอย่างดีนะครับ สวยยันกล่อง สวยยันลัง สวยยันห่อนะครับ เอาว่าเดี๋ยวใครสนใจนะ ผมปักพิกัดไว้ให้